ข่าวลูกทุ่งในช่วงเจาะข่าววันนี้นะครับเราจะไปเจาะใจเจาะประเด็นที่น่าสนใจนะครับของนักร้องสาวคนหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของนักร้องชั้นนำของเมืองไทยนะครับเพราะว่ามีซุ้มเสียงเป็นเอกลักษณ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแฟนคลับบอกว่าชอบในการร้องเพลงของเธอจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นแฟนเพลงของนักร้องสาวคนนี้เหมือนกันครับ
ค่ะสาวคนนี้นะคะที่คุณท็อปกำลังพูดถึงนะคะเป็นนักร้องสาวจากจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน2ปีเลยทีเดียวนะคะปี 2542 และ 45 ไปพบแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะดวงตาคงทองค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวลูก
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ทุ่งค่
ะโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
มาเจิดจรัสนะฮะในชุดสีสันสดใสมากๆ
ดูผิวผ่องมากเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
หลังๆนี่เห็นดวงตาเซ็กซี่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากเลย
ค่ะ
ต้องการเปลี่ยนตัวเองไปแบบนี้หรือว่าค่ายสั่งให้เปลี่ยนหรืออะไรยังไง
ถ้าในเรื่องของงานก็จะเป็นในเรื่องของบริษัทแต่ว่าชีวิตส่วนตัวก็คือเราก็แต่ง ตามที่คนอื่นเขาแต่งกันอะไรเงี้ยเห็นใครสวยเราก็อยากสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ชีวิตปกติแต่งอย่างนี้ไหมคะไป
อะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้
เที่ยว
<laughs>
อ๋อ
ทำงาน
อ๋อ
ทำงาน
ทำงานทำงาน
ทำงานพอมาออกสื่อเลยต้องออกสวยแบบนี้หน่อย
<laughs>
นิดนึง
หนึ่ง นะคะ
นะคะ
10 กว่าปีแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างกับวงการลูกทุ่งที่ตอนนี้
ค่ะ
หนูก็เป็น นักร้องที่โตขึ้นแล้วล่ะ
ค่ะ
นะคะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนในมุมมองของเรา
คือเปลี่ยนแปลงมากๆสำหรับตัวตานะคะก็
อืม
ตาได้หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตเยอะมากเลยเพราะว่า หลายๆคนถามว่ามาเป็นนักร้องได้ไงเรามาจาก เด็กบ้านนอกคนหนึ่งประกวด
ค่ะ
อืม
ร้องเพลงนะคะแล้วก็
ค่ะ
วันหนึ่งเราได้มีโอกาสมาเข้าวงการเพลงลูกทุ่งได้เป็นนักร้องอาชีพ
อืม
นะคะอยู่วงการเพลงลูกทุ่งเราได้เงินเราได้สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ได้จุนเจือครอบครัว
ค่ะ
เหล่านี้คือสิ่งที่ตาได้รับ
อืม
นะคะแล้วก็วันนี้ยังยืนอยู่ในวงการลูกทุ่งได้10กว่าปีก็เราได้รู้จัก ผู้ใหญ่
อืม
เราได้รู้จักเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนักร้องดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เป็นประสบการณ์ของเรา
ค่ะ
อืม
เองที่ดี
น้องตาอยู่ในวงการมา10กว่าปีนะคะแรกๆเนี่ยเราจะเห็นผลงานเพลงนะคะคุณท็อปออกมาในแนวของลูกทุ่งลูกทุ่งแท้ๆ
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรลูกทุ่งสมัยใหม่
อืม
สมัยใหม่
ในแง่ของภาคดนตรีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะตรงนี้นี่คือมันเป็นยังไงทำไมเราถึงได้เปลี่ยนจากแนวลูกทุ่งแท้ๆมาเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่
คือแต่มองว่า คือด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปด้วยอะค่ะเพลงก็เปลี่ยน
อืม
อือฮึ
ดนตรีก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนตามการตลาดของเขากับ
ค่ะ
อืม
ในยุคปัจจุบันนะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้ทิ้งความเป็นลูกทุ่งไปเลยซะทีเดียวในการร้องของตาเองตาก็ยังใส่ความเป็นลูกทุ่งยังใส่ความเป็นดวงตาคงทองยังมีการ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีลูกคอ
อืม
ให้รู้ว่าเนี่ยลูกทุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีคนบอกว่าดวงตาคงทองเป็นนักร้องที่ย้ายค่ายมากที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการหนูอยู่ค่ายมากี่ค่ายยังไงแล้วคะ
อืม <laughs> อีกค่าย ก็
ถ้าเริ่มนับจากมหาจักร
ค่ะ ค่ะ
มาจาก
เป็น
มหาจักร
หนึ่ง
ค่ายแรก
เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
อ่าเป็น
อ่า
แล้วก็กระบือแอนโค
ค่ะค่ายที่
อ่า
แล้วก็
สอง
U2 Record
มาอยู่ YouTube
ค่ายที่สาม
แล้วก็ Music D Entertainment ค่ะ
เป็นค่ายที่สี่
ค่ายที่สี่
4ค่ะ
อืม
4ค่ะ
เยอะไปไหมกับการเป็นนักร้อง
<laughs> เยอะไหมแต่ว่า มันเป็น เรื่องปกติหรือเปล่าวัฏจักรอะค่ะบางทีอย่างมหาจักรเนี่ยที่ตาไปอยู่ตอนแรกคือจากการชักชวนแ
อืม
อือหือ
ครับ
ต่ว่าทำไมตาถึงย้ายค่ายเพราะว่ามหาจักรไม่ทำแล้ว
ปิดตัว
ค่ะ
ปิดตัวอะไรอย่างนี้เหมือน
อ๋อ
อืม
กันค่ะกระเบือนโคก็เช่นเดียวกัน
ก็ปิดตัว
ค่ะ
ปิดตัวเราก็ต้องไปที่ใหม่
ครับ YouTube ก็ปิด
อ่า YouTube
ปิดตัวใช่
ตัว
อ่
ค่ะ
ครับ
า
แล้วเรา
Music ดีตอนนี้
ยังอยู่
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 ค่ะ
<laughs> ยังไม่ไปไหนยังไม่ปิด
<laughs> ยังไม่ปิดค่ะ ยังไม่ปิด
พี่ปอสะดุ้งเลยนะคะ
พูดซะตกใจเลย
อ่า
ที
ครับ
ใช่
เดียว
พอมาอยู่ Music ดีก็ทำอัลบั้มมากี่ชุดละ
ตามีผลงานกับ Music D นะคะหนึ่งอัลบั้ม
หนึ่งอัลบั้ม
ค่ะ
นะคะก็คือผู้หญิงก็ทิ้งเป็นยอมปีนต้นงิ้ว
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือภายใต้สังกัด Music D
ครับ
ใช่
นั่นเองแล้วแฟน
ผม
ใช่
คลับเป็นยังไงเขาแบบมี feedback ยังไงกับเราบ้างไหมจากที่เมื่อก่อนตาเป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยแล้วก็มาเปลี่ยนแนวเป็นลูกทุ่งแบบสมัยใหม่
อืม
ค่ะ
เขาแบบโหยหาความเป็นลูกทุ่งแท้ๆไหมหรือว่าพี่ตากลับมาร้องลูกทุ่งแบบเดิมไหมคะอะไรอย่างนี้
มีค่ะมีหลายๆคนถามถึงเหมือนกันบางคนก็เราก็จะได้กลุ่มแฟนเพลงใหม่ๆด้วย
อืม
ค่ะ
คือแนวเพลงเหมือนยอมปีนต้นงิ้วผู้หญิงก็ทิ้งเป็นนะคะอันนี้คือ
อืม
ค่ะ
กลุ่มใหม่เลยแต่ว่าแฟนเพลงเดิมๆที่เขาติดตามเรามาตั้งแต่แรกๆเพราะว่ามันก็10กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็มีตั้งแต่น้องๆซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสาวเป็นหนุ่มกัน
ค่ะ อืม
อืม
หมดแล้วรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ถามถึงว่าอยากให้เราได้ร้องลูกทุ่งอยากให้
ค่ะ
อืม
เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่
ครับ
อืม
ว่าตาก็บอกเขาว่าอันนี้มันเป็นแนวทางของบริษัทอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราถ่ายทอดบทเพลงถ่ายทอดอารมณ์เพลงเรื่องราวของ
อืม ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะร้องให้ฟัง
อืม
โดยเฉพาะตามงานอะไรเงี้ยแต่ก็ยังร้องเพลงเก่าของตาอยู่รวมถึงศิลปินท่านอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ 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 ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังร้องให้ฟังยังไม่ได้ทิ้งไปเลยทีเดียว
อืม ค่ะเพลงที่ถูกเรียกร้องและให้ได้ร้องบ่อยๆ
อืม
ค่ะ
คือเพลงอะไรครับ
ชานรักชานชลา
เหรอ
อืม
ค่ะทุกงานค่ะทุกงานเลย
อยากฟัง พี่ท็อปอยากฟังเสียงสดๆของหนู
ได้
อืม
สดๆเลยครับ
ได้ค่ะ ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่า น้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา หูรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน
นี
โอ้โหเสียงไม่ตกเลยทีเดีย่วนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ต้องยกให้เป็นนักร้องหญิงที่คุณภาพเสียงเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันดับต้นๆเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะคะ
ครั้งหนึ่งเคยได้รับรางวัลพระพิฆเนศมาสองรางวัลด้วยกัน
ค่ะ2
สองครั้ง
นะคะ
ครั้ง
สองครั้งด้วยกันฉะนั้นจะได้จากเพลงอะไรครับ
ได้จากอัลบั้มแรกเลยค่ะอัลบั้ม กลับ
กลับบ้าน
กลับบ้านนอก
บ้านนอกดีกว่าค่ะแต่ว่าเพลงที่ได้เนี่ยคือเพลงลูกทุ่งไทย
นอก
ก็จะร้องแบบควรภาคภูมิใจเพลงไทย
อ๋อ
ลูกทุ่ง ช่วยส่งเสริมพดุงอะไรประมาณนี้
เพลงลูกทุ่งนี่
อืม
เพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่ไทย
ค่ะ
<laughs> รู้สึกว่าจะเป็นเพลงที่อยู่ในแถบท้ายๆของ
แล้วก็รางวัล
ท้ายเพลงสุดท้ายเลย
อัลบั้มนะเพลงสุดท้ายเลยพี่ท็อปจำได้
เพลงสุดท้ายใช่ค่ะใช่
อืม ค่ะแล้วรางวัลปีที่สองนะคะปี2545คะ
45ก็อยากเจอคนจริงใจ ได้เพลงนี้เลยค่ะ
อ๋อ ได้เพลงนี้เลย
ค่ะ2 ปีได้ประเภทเพลงลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
อืม
นะคะ
ทั้ง2
อืม
มันสร้างแรงกดดันอะไรให้กับเราในการที่จะรักษาความเป็นคุณภาพแบบนี้ไว้ทุกๆการร้องเพลงที่อัดเสียง
รางวัลเลย กดดันนะคะถามว่ากดดันไหมกดดันทุกๆอัลบั้มเลยเพราะว่าก็กลัวแบบกลัวถูกเปรียบเทียบอะค่ะว่า อัลบั้มที่แล้วเป็นแบบนี้ทำไมอัลบั้มนี้แบบเปลี่ยนไปเหมือนทุกวันนี้ก็มีคนถามมีคน
อืม
ครับ
ทักมาแต่ว่าคือตาก็พยายามทำหน้าที่ของตาให้ดีที่สุด
อืม
ทุกๆครั้งที่ตาได้เพลงมาตาจะแบบท่องเพลงเยอะมาก
อืม
หัดแล้วก็ออกแบบการร้องเองทุกๆอัลบั้ม
อ๋อดีไซน์การร้อง
อ๋
ใช่ค่ะ
เอง
อ
ออกแบบเองหมดเลย
อืมนะ
ซึ่งหมายความว่านี่คือเป็นสิ่งที่ตาอยากได้หรือว่าโปรดิวเซอร์เขาให้อิสระในการทำงานกับเรา
เขาให้อิสระด้วยให้อิสระเราแล้วก็พอถึงเวลาไปเข้าห้องอัดจริงอยากได้แบบนี้
อืม
อันนี้มันเยอะไปอันนี้น้อยไปเพิ่มนี้อีกนิดนึงก็จะช่วยกันตรงนั้นนะคะ
อืม อืมนะ
ครับมาพูดถึงในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องที่มีข่าว
ค่ะ
เฉาเฉา
อื
ข่าว
ม
ค่ะ
แรงๆ
ข่าวเมาส์เออ
เยอะมากข่าวเมาส์นู่นนี่ข่าวอะไรครับที่มันทำให้ชีวิตของเราระส่ำหรือว่าโซนเซไปเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมา
เออก็เคยมีข่าวลงหน้าหนึ่งอยู่ประมาณอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์เดือนหนึ่งอะค่ะ
เดือนหนึ่งเลย
เดือนหนึ่งเลยเหรอคะ
เดือนหนึ่งเลยข่าวนั้นคือข่าว
เดือนหนึ่งอะพี่น้อย
ค่ะ
ข่าวเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตคู่แล้วก็แยกทางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้ว
แล้วก็มีการฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับ
มีการฟ้องร้อง
ทรัพย์สิน
ค่ะใช่
นะครับ
อืม
ใช่
ตอนนี้คดีความไปถึงตรงจุดไหนแล้วครับ
จบแล้วค่ะจบตั้งแต่เดือนแรกแล้วค่ะ
ครับ
ตั้ง
จบด้วยกันยังไงคะ
ก็คือ ตา
ไกล่เกลี่ยกัน
ค่ะตาไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาแต่ว่าให้ทนายจัดการเพราะว่าเราจะรู้กันอยู่ว่าเรื่องความจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ให้ทนายเป็นคนคุยเป็นคนเคลียร์อะไร
อืม
ครับ
เงี้ยแต่ว่าก็จบลงด้วยดี
อืม
ครับ
ทั้งเคสของเขาแล้วก็ของเรา
อืม
การเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนึ่งเดือนไม่ใช่เรื่องธรรมดา ช่วงนั้นต้องเกิดความเครียดหรือว่าอะไรต่างๆความวิตกกังวลนะเราไม่เคยเจอมรสุมแบบนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ดวงตาทำยังไงในการที่จะหาทางออกให้กับชีวิตในช่วงที่ผ่านมาครับ
ก็ตั้งสติตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่อยู่กับแม่อยู่กับยายอยู่กับญาติญาตินะคะไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะว่าอยู่คนเดียวตอนนั้นเครียดมากค่ะพี่น้อยเหมือน
อืม อืม
คือมีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะตายหรือเปล่าเ
อ
เหรอ
พราะ
ืม
ดูคิดถึงขนาดนี้ได้เหรอ
ค่ะห นูคิดว่าหนูจะตายหรือเปล่าคือหนูแบบหนูรับอยู่คนเดียวเพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องว่าคือมันเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าการที่หนูเป็นข่าวคือหนูก็อยู่บ้านที่กาญจนบุรีช่วงนั้นทำงานอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็พอมันมีข่าวมามันเหมือนเราตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ติดเรารับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วมันก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาหาเราทั้งวันนะคะคือหนูนอนเหมือนคนจะตายอะไรเงี้ยคือหนูไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว
อืม อืม
แล้วหนูไม่ออกมาปฏิเสธไม่ออกมาแก้ข่าวมาบอกความจริง
คืออยากจะพูดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือเราไม่มีใครค่ะเราไม่มีผู้ใหญ่เราไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าตอน
ไม่มีที่ปรึกษา
อืม
ไม่มีที่ปรึกษาตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นก็
เลย
หมดสัญญากับ YouTube ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็
อ๋อเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดี
ใช่คาบเกี่ยวพอดีแล้ว
อืม
อืม
เราก็ทำงานเองอะไรเงี้ยรับงานเองอะไรเองไปเองกับน้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เหมือนไม่มีกับค่ายในการดูแล
อืม
ใช่เราไม่รู้จะปรึกษาใครถามว่ามีคนห่วงเราไหมมีคนโทรมาหาเยอะค่ะ
ค่ะ ให้กำลังใจเยอะ
อืม
ใช่สื่อด้วย
อืม
นักข่าวอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ว่า
อืม
อืม
มันผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าแต่อยู่กับครอบครัว
ค่ะ
แล้วแต่
กำลังใจจากครอบครัวเนี่ยเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้วเราก็เข้มแข็งด้วยคือให้เวลามันพาไปแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆหายไปเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เรื่องมันเป็นมายังไงเรารู้กันอยู่สองคนคนอื่น
อืม
อืม
ไม่รู้แต่ว่าคนที่เสพข่าวก็ต้องใช้วิจารณญาณ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะพูดถึงเพลงย้อนไปนิดนึงนะคะก่อนที่จะมาเป็นอุทกภัยในดวงตานะคะชุดที่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงก็ทิ้งเป็นมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งหลายคนบอกโอ้โหชื่อเพลงแรงจังเลยยอมปีนต้นงิ้ว
ค่ะ
เอ
อ่า
อซึ่งถือได้ว่าเนื้อหาก็แรงชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เพลงก็แรง
อืม
อืม
ยอมปีนต้นงิ้ว
<laughs>
เออ
วันที่ดวงตาได้รับเพลงนี้มายังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้เห็นชื่อเพลงกับเนื้อเพลง
เออ เนื้อเพลงแรงนะคะเนื้อเพลงแรงแล้วก็
อืม
แต่ถามว่าเพลงนี้ได้มาเพลงที่เท่าไหร่เพลงสุดท้าย
อ้าว
ได้มาเพลงสุดท้ายเลยค่ะของอัลบั้ม
เหรอ ค่ะ
แล้วก็คือแต่ฟังแล้วแต่ชอบอ่ะแต่มีความรู้สึกว่าเมโลดี้มันเพราะเมโล
หนูชอบปีนต้นงิ้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ชอบปีนต้น
ชอบเมโลดี้
อ๋อเหรอ
งิ้วชอบเมโลดี้
คุณท็อป
อ๋อเหรออ๋อ
เพลง ชอบเมโลดี้ของเพลง
นึกว่าหนูชอบปีนต้นงิ้วโอเค
อ่า
คือชอบเมโลดี้เพลงอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
อืม
ก็
สะดุดตรงเมโลดี้อืม
คือใช่แล้วก็เรื่องราวมันแปลกแต่ถามว่าแรงไหมแรงแต่ว่า
อืม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนื้อเพลงนะคะทุกๆเพลงที่นักร้องได้ร้องออกไปเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
อืม
เราก็เป็นแค่หนึ่งศิลปินที่แบบ
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดเท่านั้นเองแต่ว่า
ถ่ายทอดนำเสนออืม
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการที่จะยั่วยุหรือว่าส่งเสริมให้ใครผิดศีลธรรมนะอะไร
ส่งอ่า ค่ะ
อืม
เงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
เพลงนี้สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เกิดปัญหานี้แล้วก็ตัดสินใจใหม่
ครับ
อืม
คิดใหม่ทำใหม่
อืม
ได้เหมือนกัน
อืม
เร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะมีอัลบั้มชุดพิเศษนะครับเป็นทั้งหมด3คนด้วยกันเป็น
ค่ะ
อืม
โปรเจกต์อะไรครับเล่าให้เราฟังหน่อย
จริงๆแล้วทุกคนมี character เป็นของตัวเอง
ค่ะสามสาวมีใครบ้างคะ
มีใครบ้างมีใครบ้างสามสาว
สามสาวมิวสิกดีไม่ใช่สาม
มิวสิกดี
อ๋อ
สาวทีสเกิร์ตนะ
อ๋อเหรอ
สามสาวมิวสิกด
<laughs> สามสาวมิวสิกีดี
ก็มีน้องตา
มีดวงต
ก็มีตา
คนหนึ่งแหละ
า
คนนึงแล้วก็พี่ฝนธนสุนทร
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็มีน้องหลิวอาจริยา
ฮะ
อ๋
อ๋อสาม
สามสาว
อสามสาวนี่
สาว
สามสาว
เลย
ค่ะ
จะเป็นโปรเจกต์พิเศษที่มาทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
หนึ่งเพลงเท่านั้น
หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเท่านั้น
ทำแค่เพลงเดียวเหรอคะ
เพลงเดียวค่ะหนึ่งเพลงเท่านั้น
อ้าวเหรอ
มีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งเพลงพิเศษ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เพลงหนึ่งอย่างที่เราบอกทุกคนมี character เป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอัลบั้มนี้เราร้องกันทั้งหมด10เพลงอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
อืมมีเพลงหมู่หมู่เนี่ยเพลงเดียว
เพลงหนึ่ง
นะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนได้แบบติดตาม
เป็นเพลงในสไตล์แบบไหนครับ
เพลงสนุก
อ๋อก็จะได้เห็น
สนุกทั้งอัลบั้มเลย
มีทั้งเพลงช้าพี่ฝนเขาก็เป็นหวานหวานเจ้า
หวานๆ
อ๋อ
หญิงของ
ของเขาไป
อ่
เขาอะไรของเขา
แต่ว่าเพลง
า
ไป
รวมนี่ไงที่บอกว่าแดนกันสามสาว
สามสาวดูว่าใครแบบ
เออ
character จะออกมาเป็นยังไงแบบปิ๊งปังวิ้งวิ้งอะไรยังไงต้อง
อืม
อืม
ประมาณเมื่อไหร่คะจะได้ฟังอัลบั้มชุดนี้
ดู ประมาณเดือนหน้าค่ะ
เดือนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
เดือนหน้าแล้ว
ค่ะเป็นผลงานของใครยังไงบ้างครับชุดนี้
เป็นนักแต่งใหม่นักแต่งใหม่นะคะเพลงนี้ชื่อ
อ๋อ
<laughs> จำไม่แน่ใจแต่จำไม่ได้
อืม
อะไรนะคะ สมุดเงิน
อืม
สมุดเงิน
ทางทีมงานกระซิบมาเป็นฉายานามปากกา
ฉายา
ค่ะ
อ่า
สมุดเงิน
สมุดเงินใช่
อ่า
เขียนเพลงไปให้นะคะก็คงจะเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นแต่ว่าในอัลบั้มชุดนี้ก็จะมีเพลงเดี่ยวๆของตา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของหลิว
อืม
ใช่
แล้วก็ฝนธนสุนทร
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นแต่ปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่ง
นี่นะครับ
อืม
นะคะก็คือ
แต่หนูกลัวเจอปัญหาแบบนี้มะเพราะครั้งหนึ่งดวงตาเคยทำอัลบั้มสาวสี่ภาคอะค่าย YouTube
ค่ะค่ะค่ะ
มีแต่คนก็เรียกร้องว่าอยากให้ไปทั้ง4คนแต่ท้ายที่สุดคิวหนูก็ไม่เคยจะได้ทั้ง4คน
อ๋อ
ค่ะไม่เคยได้เลย
ก็กลายเป็นสาวคนละภาคกันไปแบบนี้
<laughs> ใช่ไม่เคยได้เลย
แล้วตอนนี้หนูจะรับงานกันยังไงอ่ะ3 คนที่ก็ฮอตกันทั้ง
<laughs> เออเพราะแต่ละคนนี่ฮอตฮอตทั้งนั้นเลย
ก็ คงต้องมีสักงานหนึ่งอะค่ะที่เราได้ไปร่วมกันแต่ว่าก็คงไม่ทั้งหมดเพราะว่าทุกคนก็มีงานเป็นของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะมีงานแบบงานเดี่ยวปกติเรารับงานเดี่ยวกันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า คิวมันได้จริงๆก็คงได้ไปด้วยกัน
นี่
อืม
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าใจปั้มนะ
ค่ะ
จ้าง3คนเลย
ใช่เราจะได้โชว์เดี่ยวด้วยแล้วก็จะได้เพลง
เออเจ้าภาพไหน เออ
เพลงหมู่ด้วย
พิเศษด้วยใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและก็ผลงานที่กำลังจะเตรียมออกสู่แฟนๆในเดือนถัดไปนี้นะครับคุณดวงตาคงทองขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณ
ขั
บ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อบพระคุณค่ะขอบคุณต้นสังกัด Music D Entertainment ด้วยนะคะอืม
ครับพักสักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาติดตามในช่วงต่อไปนะครับกับแขกรับเชิญนะครับที่จะมาร่วมเจาะประเด็นร้อนๆกับรายการข่าวลูกทุ่งพักสักครู่เดียวครับ